เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม ROV วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้นทีวีเจ็ดเพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเครดิตเยอะ รีวิวเยอะปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแท้มียอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะผมอยากจะพูดมานานแล้วแหละนะครับผมนะนั่นก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับสำหรับสองเกมที่มีประเด็นนี้นะครับผมนะกับ ROV กับ LOL Wild Rift นะครับผมนะซึ่งคือผมบอกไว้ก่อนเลยผมจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดนะครับผมอันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นของผมเท่านั้นนะครับผมนะฮะซึ่งผมไม่ได้อวยฝั่งใดเป็นพิเศษแน่นอนนะครับผมนะแล้วผมก็ขอกล่าวไว้ก่อนว่าผม ไม่เคยเล่น L มาก่อนนะครับผมนะฮะแต่ผมก็ได้สิทธิ์เขาเรียกทดสอบนะผมก็เข้าไปเล่นละ สามสี่ วันมานะครับผมนะสังเกตช่องผมได้คือผมไม่ได้ลงคลิป ROV เลยนะครับผมนะฮะโอเคก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่ง ความแตกต่างนะฮะเออผมเออผมใช้คำว่าความแตกต่างดีกว่าไม่ใช้คำว่าเปรียบเทียบแม่งเดี๋ยวแม่งทะเลาะกันนะครับผมนะเออโอเคนะวันนี้ผมจะมาบอกความแตกต่างกับ ROV กับ L นะฮะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยที่ผมไปเล่น L มานะครับผมประสบการณ์แรกเลยคือ เล่นยากมึนนะฮะผมบอกเลยว่ายากจริงนะครับผมนะสำหรับ LOL นะครับผมนะคือมันเล่นยากนะครับผมแล้วก็ คือเขาเรียกว่าอะไรมันต้องใช้ skill play นะครับผมในการเล่นนะครับผมนะคือ skill play คือสำคัญมากนะ ROV มันก็สำคัญอยู่นะสำหรับเอ่อ skill play แต่ว่าความสะดวกสบายเนี่ยของผมว่า ROV เนี่ยสบายกว่าเยอะเลยนะครับผมนะฮะคือเล่นเนี่ยคือ เขาเรียกว่าอะไรมันเล่นง่ายกว่าเยอะเออนะครับพูดพูดง่ายคือมันเล่นง่ายกว่า L นะ ROV โอเคอันดับสองนะครับผมนะฮะ นั่นก็คือ toxic อ่าผมผมบอกแล้วนะผมไม่ได้อวยฝั่งไหนเป็นพิเศษนะครับผมนะ ROV ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า toxic แม่งเยอะมากนะครับผมนะผมจะไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่า LOL ไม่มีเลยนะครับผมนะเออ LOL ก็มีนะครับผมนะแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยมากๆน้อยจริงๆหรือว่าเป็นเพราะ beta test อันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะถ้ามันมาเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันมาเปิดจริงเนี่ย เพราะว่าคนมันโหลดเยอะหรืออะไรอย่างงี้มันก็อาจจะเจอเยอะก็ได้แต่ที่เท่าที่ผมเล่นมาแทบจะไม่เจอเลยนะครับผมนะแต่ก็เจอ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับผมนะก็แค่ด่าทีมแค่นั้นเองด่าทีมเอ้ย โง่จะว่ากากจะว่าอย่างงี้ถ้าเป็นคนไทยนะครับผมนะเออนะเออถ้าเป็นคนไทยก็ประมาณนี้ถ้าเป็นพวกฝรั่งฝรั่งมันก็จะพิมพ์ประมาณว่า noob อะไรอย่างงี้ทีม noob อะไรอย่างงี้นะครับผมนะก็เขาเรียกว่า คือ จะไม่มีการโยนอ่าผมพูดไว้ก่อนเลยนะ L เท่าที่ผมเล่นมาคือไม่มีการโยนนะครับผมนะพวกแบบเดินแจกอย่างนี้ไม่มีนะ LOL นะครับผมนะแล้วก็ ROV นี่ก็ถ้าไม่ได้หรือว่าอะไรความเอาแต่ใจของคนก็อาจจะเจอคนโยน อะไรประมาณนี้ได้นะครับผมนะฮะซึ่งสำหรับ L ไม่มีเลยนะครับผมนะ เออหรือว่าเป็นเพราะ beta test อันนี้คือผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะรอเปิดจริงนะฮะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันนะครับว่ามันมีหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีแหละ L นะครับผมนะเออผมไม่ได้เข้าข้างนะคือทุกเกมมันมีอยู่แล้วนะ toxic นะครับผมนะโอเค ซึ่ง อ่าเท่าที่ผมเล่นมานะข้อต่อไปนั่นก็คือการ เอ เอฟ เค นะครับผมนะท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะฮะว่า L นะถ้า เอ เอฟ เค เท่าไหร่โดนแบนหนักด้วยนะครับผมนะหนักมากหนักกว่า ROV หลายเท่านะ ROV แค่หักคะแนนหักคะแนนโง่ๆอ่ะ <laughs> เออนะครับผมนะถ้า L เนี่ย เอ เอฟ เค ไปนะครับผมนะไม่ว่าจะเหตุผลไหนหรือว่ากรณีใดนะครับผมนะคุณโดนแบนก่อนเลยนะผมไม่แน่ใจว่าครั้งแรกเท่าไหร่นะแต่ว่าผมเห็นหลายคนโดนแบนสิบสองชั่วโมงนะน่าจะขั้นสูงสุดแล้วสิบสองชั่วโมงนะครับผมนะเออ สิบสองชั่วโมงนี่โอ้โหอดไปดิไอ้เหี้ยครึ่งวันนะครับผมนะฮะผมบอกก็เลยหงอย ถ้าเป็น ROV ก็โดนหักคะแนนมากสุดอ่ะ สิบคะแนนอ่ะมากสุดสิบคะแนนเท่าที่ผมเคยเล่นมานะสิบคะแนนสิบสองคะแนนประมาณนี้นะครับผมมากสุดนะเออ แต่ส่วนน้อยที่จะถึงมากสุดนะครับผม แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับผมนะสำหรับเกม L นะครับผมนะในกรณีที่แบบว่าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ตั้งใจเออไม่ได้ตั้งใจหลุดหรือว่าไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ฟังเหตุผลเลยนะครับผมมันจะแบนก็คือแบนเลยนะฮะถือว่าเน็ตหลุดคนโทรมาอะไรอย่างงี้นะครับผมนะคือ ถ้าคุณออกจากเกมหมดสิทธิ์นะครับโดนแบนแน่นอนนะครับผมนะโดนแบนสิบสองชั่วโมงหรือไม่ก็ครั้งแรกน่าจะครึ่งชั่วโมงครั้งที่สองหนึ่งชั่วโมงมั้งแล้วก็ครั้งที่สามก็ สิบสองชั่วโมงเลยนะครับผมนะภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับผมนะเออ ต่อไปนะครับผมนะฮะก็เป็นเรื่องของ damage กันละกันนะครับผมนะฮีโร่ กับแชมเปี้ยนนะฮะผมบอกไว้เลยว่ามัน อธิบายยากว่ะอันนี้คือไม่พูดดีกว่าเฮียเดี๋ยวมีแม่งมีดราม่านะอ่ะผมไม่เป็นไรนี่คือความคิดเห็นของผมกันละกันนะครับผมนะผมว่า ROV เนี่ยฮีโร่มันค่อนข้างที่จะโกงเกินไปนะครับผมนะเออคือแบบ สมมติว่า มันจะสวนไม่ได้เลยสมมติว่าคิดสภาพด้วงกันละกันด้วงคือบินมาโดดใส่ carry ปุ๊บตายนะครับผมนะไม่มีโอกาสหนีเลยนะครับผมนะเออแต่ว่าถ้าเป็น L นะคือถ้าโดนอะไรพวกนี้มันยังแบบทันอยู่นะหนีทันหรือเขาเรียก skill play อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะว่า skill play นะครับผมถ้าคนเล่น carry เนี่ยอ่านเกมออกอ่านเกมไวว่าไอ้เหี้ยนี่มันต้อง skill อะไรมาอย่างนี้ก็ มันหลบได้ ROV ก็ทำได้แหละนะครับผมแต่ว่ามันทำยากมากนะครับเพราะ map มันเล็กนะครับผมนะแต่ L นะ map มันใหญ่มากแล้วก็มีการเขาเรียกว่านะ map มันทึบอะ map มันทึบด้วยนะครับมันต้องมีการปักวงปักหวาดอะไรพวกนี้นะครับผมนะคือ ระบบของ L มันเยอะนะครับผมนะอย่างที่บอกมันจะทำให้งงนะครับใครที่ชินแล้วผมว่ามันก็น่าจะ อ่าง่ายนะครับ แต่ว่าผมเป็นผู้เล่น ROV มาก่อนมันก็เลยงงมากนะฮะ แต่ก็สรุปง่ายๆก็คือ carry ในเอ่อ LOL หนีง่ายกว่า ROV นะครับผมเนี่ยเออ ROV นี่คือหนียากมากนะครับถ้าจะโดนพวกเอ่อตัวล้วงจริงๆเนี่ยหนียากมากผมบอกไว้เลย โอเคนะฮะ ก็ข้อต่อไปนะครับผมนะอะไรผมไม่รู้ผมคิดอะไรออกผมพูดหมดอะอะไรที่มันแตกต่างกันนะครับผมนะการเดินเกมเนี่ยนะครับผมนะฮะ โอเคผมพูดถึงการเดินเกมบ้างดีกว่านะครับผมนะ ROV นะครับผมนะแต่ละตำแหน่งเนี่ยคือเขาจะเขาเรียกว่าอะไรจะโยกเลนไปช่วยเลนไปเติมเลนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเออแต่ LOL เนี่ยสังเกตดูนะครับผมใน creep เลนเนี่ยจะเดินมาเร็วมากนะครับผมนะคือแบบว่าเคลียร์ creep ยังไม่ทันเสร็จเลยนะครับผมนะแล้ว creep อีกอ่า wave หนึ่งมาแล้วนะครับผมนะเออมันมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า L เขาจะยืนเลนกันมากกว่าแล้วให้ป่าเป็นคนเดินเกมนะครับผมนะฮะเออ ROV นี่คือ damage มันลดอ่ะเขาเรียกว่า damage มันเยอะมากนะครับผมแต่ LOL นี่คือ damage มันค่อนข้างจะเบานะครับผมนะสังเกตดูช่วงแรกๆนะ LOL damage แค่ สี่สิบห้าสิบ เองนะ ROV แม่งอ่าต้นเกม damage สองร้อย ร้อยกว่าอย่างเงี้ยแต่ละ skill โอ้โหคือมัน มัน damage ROV มันล้นมากนะครับผมนะเออ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องอะไรนะอ่าการเดินเกมเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะคือ creep wave มันมาเร็วมากนะครับผมนะ LOL ส่วนใหญ่เขาจะให้อ่าตำแหน่งป่านะหรือว่า jungle นะครับผมนะเป็นการเดินเกมแทนนะครับผมนะฮะซึ่ง roam เนี่ยจะเป็นการเขาเรียกว่าอยู่คุ้มกัน carry นะครับผมนะเอออยู่คุ้มกัน carry mid ก็อยู่ mid เลยนะครับผมนะฮะอ่าเลน Baron ก็อยู่เลยก็เหมือนกับ ROV แหละนะเออเลน Dark Slayer ก็อยู่ยาวนะจะไม่ค่อยมีการโยกเลนไปสักเท่าไหร่นะครับผมเออ เขาเรียกว่าจะเป็นการแบบ บวกหรือว่า late game จะเป็นการ all fight แบบทีเดียวเลยนะสำหรับ L นะผมว่า ซึ่งมันต่างจาก ROV นะครับ ต้นเกมคือ gank กันยับแล้วอ่ะเออ <laughs> สุดท้ายเลยนะครับผมนะฮะ ผมว่าประเด็นนี้น่าจะเกิดขึ้นแน่นอนนะ ที่ผมมันเคยมีแล้วแหละนะครับผมนะว่า LOL จะมาฆ่า ROV อะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ สำหรับความคิดเห็นผมนะผมที่เติม ROV ไปค่อนข้างที่เยอะนะฮะถึงแสนเลยก็ว่าได้นะครับผมนะก็ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะฆ่าได้นะผมว่าแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นการแย่งอ่า ผู้เล่นกันมากกว่านะครับผมแย่งผู้เล่นกันนะครับผมนะเพราะว่า คือ ROV ยังไงมันก็มีคนเล่นอยู่แล้วอ่ะเชื่อผมป่ะยังไงก็มีคนเล่นนะครับผม LOL คือฐานผู้เล่นก็เยอะอยู่แล้ว คือไม่จำเป็นต้องแบบไปแย่งกันอะแต่ว่ามันต้องมีแน่นอนแย่งกันส่วนเล็กส่วนน้อยนะผมว่า LOL นี่คือฐานผู้เล่นหรืออะไรพวกนี้จาก พี ซี เขาเยอะอยู่แล้วนะครับผมนะเขาไม่จำเป็นต้องไปตีหรือว่าต้องไปแย่ง ROV เลยสำหรับผู้เล่น ROV ก็มอง LOL นั้นมันเล่นยากไอ้เหี้ยปวดหัวอะไรอย่างงี้เขาก็เลยแบบ ไม่มาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วเหตุผลอีกหลักๆเลยคือเขาเติมเยอะเขาก็เลยขี้เกียจย้ายเกมอะไรประมาณนี้นะเออ ผมว่ามันก็ อาจจะฆ่าไม่ได้นะครับผมนะแต่ว่าผู้เล่นคือแต่ต่างละแพลตฟอร์มคือมันแต่ละเกมก็มีผู้เล่นเยอะอยู่แล้วเอออย่างเงี้ยผมไม่รู้จะอธิบายยังไงวะแต่เอาพูดง่ายๆคือฆ่าฆ่าเขาแล้วกินกันไม่ลงเออพูดอย่างนี้ดีกว่ากินกันไม่ลงนะก็เรียกเสมอเสมอกันนะครับผมนะแต่ก็ต้องรอดูผลภายภาคหน้านะครับผมว่าเกมไหนจะพัฒนาดีกว่ากันหรือว่าอะไรดีกว่ากันนะครับผมนะเออทำให้ผู้เล่นเขาพึงพอใจมากกว่ากันถ้าเกมไหนทำให้ผู้เล่นพึงพอใจมากนะครับผมนะ ก็ผู้เล่นก็จะอยู่เกมนั้นนานนะสำหรับ ROV ที่ผมว่า ปัญหา toxic ปัญหา เอ เอฟ เค นี่คือ มีสิทธิ์นะที่คนจะย้ายมานะครับเพราะว่า ROV มันแค่แค่คะแนนเองนะฮะแต่ว่า Riot เขาเอาจริงแบนสิบสองชั่วโมงเลยนะครับผมนะนี่ หนาวขี้นะผมบอกเลยเออ <laughs> ก็ผมมองว่าสองแพลตฟอร์มนี่คือถ้าใครจะเล่นแบบจริงจังนะครับผมนะฮะผมว่า LOL น่าจะตอบโจทย์จริงจังเกมนี้จริงจังมากนะครับผมบอกเลย นะถ้าถ้าสำหรับใครที่แบบจะเล่นแบบเฉยๆขำๆผมว่า ROV ก็น่าจะเหมาะแล้วนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะฮะ ถามว่า ผมผมหมายถึงระบบนะผมหมายถึงระบบผมไม่ได้หมายถึงผู้เล่นนะไอ้เดี๋ยวดราม่ากันอีกนะผมหมายถึงว่าระบบอะ ROV มันไม่ได้จริงจังอะเออแต่ LOL เนี่ยระบบแม่งจริงจังมากนะครับผมนะเปรียบเทียบได้จากการแบนก็แล้วกันนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่แบบมีความคิดเห็นกับสองเกมนี้ยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย